FM 105 Smile Thailand
สนับสนุนโดย 75 ปีไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต
แก้ปัญหาด้วยปัญญา ปัญหาทุกอย่างไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ มีทางแก้ไขได้ ถ้ารู้จักคิดให้ดี ปฏิบัติได้ถูก การคิดได้ดีนั้นมิใช่การคิดได้ด้วยลูกคิด หรือด้วยสมองกล เพราะโลกเราในปัจจุบันจะวิวัฒนาการไปมากเพียงใดก็ตาม ก็ยังไม่มีเครื่องมืออันวิเศษชนิดใด สามารถขบคิดแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างสมบูรณ์ การขบคิดวินิจฉัยปัญหา จึงต้องใช้สติปัญญา คือคิดด้วยสติรู้ตัวอยู่เสมอ เพื่อหยุดยั้งและป้องกันความประมาทผิดพลาดและอคติต่างๆมิให้เกิดขึ้น ช่วยให้การใช้ปัญญาพิจารณาปัญหาต่างๆ เป็นไปอย่างเที่ยงตรงทำให้เห็นเหตุเห็นผลที่เกี่ยวเนื่องกันเป็นกระบวนการได้กระจ่างชัดทุกขั้นตอน พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2539
คุณรู้ไหมเลือกแปรงสีฟันมันก็เหมือนกับเลือกคู่ ต้องดูแลเราได้อย่างดี นุ่มนวลรู้ใจ อึดทน และไม่ทำให้เราเจ็บ
นี่เลย แปรงสีฟัน Salz Active Gum Care ขนแปรง Soft and Spring นุ่มเด้ง แปรงสะอาดทุกซอก ทุกซี่ แปรงหนักแปรงนานก็ไม่เจ็บเหงือกไม่บานง่าย
เนี่ยคู่แท้ดูแลเหงือกและฟัน
แปรงสีฟัน Salz คู่ love ของผมเหมือนกัน แปรงนุ่ม สะอาดไม่บาดเหงือก
SALZ
ร้านนี้มันร้อน อากาศก็ร้อน อาหารก็ร้อน คนรอก็ร้อน คนผัดก็ร้อน แต่ฮาตาริแอร์คูลเลอร์เทอร์โบ เย็น จนกระเพราปลิว เส้นใหญ่พริ้ว ลิ้วลอยลม นารีสะบัดผม ชาตรีชม อย่างเย็นใจ ใหม่ฮาตาริแอร์คูลเลอร์เทอร์โบ ถังใหญ่ เย็นรัวๆ ทั่วๆกันฮาตาริ
ถ้าการขอสินเชื่อ SME เปรียบเหมือนกีฬาค้ำถ่อ หลักทรัพย์ที่มีก็เหมือนไม้ค้ำล่ะครับ
เอาละครับมาลองลุ้นกันครับเจ๊น้อยแชมป์ขายส้มตำครับวิ่งเข้ามาค้ำโอ้โหไม่ผ่านครับน่าเสียดายสงสัยหลักทรัพย์แกไม่พอจริงๆนะครับ
บสยซอยค้ำฉันแน่
เอ๊ะนั่นบสยนี่ครับเข้ามาช่วยค้ำประกันให้ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้ผ่านฉลุยไปเลยครับต้องขอบคุณบสย
ไม่ว่า SME จะเล็กหรือใหญ่ ถ้าธุรกิจเข้าทีมีหลักประกันไม่พอให้บสยช่วยค้ำโทร 02890 09999
ข่าวเด่น ประเด็นร้อน ครบรถจัดจ้าน
ท่านโฆษกรัฐบาลครับพลโทไก่อูสรรเสริญแก้วกำเนิด
คุณ
สวัสดีครับพี่ไก่อูครับ
โดยหลักการแล้วคนเป็นโฆษกเนี่ยมันโกหกไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนบอก แต่เขาถามเราต้องตอบ แต่มันเป็นเรื่องที่มีชั้นความลับจึงไม่ได้แถลงข่าว เขาก็ถามรายละเอียดต่อว่ากี่ลำหนึ่งลำวงเงิน ผมจำตัวเลขชัดเจนไม่ได้ แต่เข้าใจว่าประมาณ 13,000 กว่าล้าน ไม่ได้จ่ายครั้งเดียว แต่จ่ายเป็นงบผูกพันรายปี
ติดตามที่ปากซอย105รายการข่าวรถจัดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที
FM 105 Smile Thailand FM 105 Smile Thailand คัดข่าวมาคุย
สนับสนุนโดย กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มุ่งสร้างท้องถิ่นไทยให้เข้มแข็ง โปร่งใส ก้าวสู่ประเทศไทย 4.0 อย่างมั่นคง ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บสยธุรกิจเข้าที มีหลักประกันไม่พอ บสยช่วยค้ำ 028909999
เอาละค่ะคุณฟังค่ะช่วงนี้เรามาติดตามการลงทุนในตลาดทุนไทยหลังจากที่ตลาดบ้านเราเนี่ยเมื่อวานลงไป 1 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 35,388.21 ล้านบาททำให้ไปปิดที่ 1,568 จุดนะคะนักลงทุนรายย่อยก็เป็นฝ่ายขายไป 792 ล้านตามด้วยบัญชีบริษัทหลักทรัพย์เป็นฝ่ายขายเช่นกัน 261 ล้านแล้วก็เมื่อวานบรรยากาศของการจ่ายปันผลขึ้นเครื่องหมาย XD ก็ทำให้หุ้นหลักๆหลายๆตัวนั้นปรับตัวลงด้วยค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามการลงทุนกันต่อกับคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานด้านตลาดทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB สวัสดีค่ะคุณธีรศักดิ์คะ
ครับ สวัสดีครับ
เช้านี้เป็นยังไงบ้าง
เคลื่อนไหวในแดนบวกนะครับ แต่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียกว่าเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับ
ค่ะ
ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในแง่ของตัวตลาดเนี่ยยังเป็นเรื่องของการเรียกว่าสร้างฐานนะครับ ในรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับ โดยมีกรอบแนวรับนะครับที่ 1,560 แล้วก็แนวต้านที่ 1,580 นะครับ น่าจะยังเป็นลักษณะของการเรียกว่าไซด์เวย์ออกด้านข้างนะครับ แล้วรอเลือกทางนะครับ ถ้ามีการเบรกด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ในรูปแบบสามเหลี่ยมนี้เนี่ยภาพที่ชัดเจนในระยะกลางจะเกิดขึ้นครับผม
เมื่อวานเนี่ยหลายตลาดก็สะท้อนผลการเลือกตั้งของฝรั่งเศสออกมาตลาดบ้านเราดูเหมือนไม่ค่อยไปไหนนะคะ
ใช่ครับ เนื่องจากในเรื่องของตัวทิศทางของค่าเงินนะครับ มีเรียกว่าแนวโน้มในตัวของทิศทางค่าเงินบาทนะครับ มีแนวโน้มอ่อนค่านะครับ
ค่ะ
เนื่องจากเม็ดเงินเนี่ยไหลนะครับไปทางจากทางฝั่งเอเชียนะครับ ไป มุ่งสู่ยุโรปนะครับเพราะว่าในเรื่องของเสรีภาพนะครับของ EU เนี่ยมันมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับหลังจากที่ในเรื่องของการเลือกตั้งฝรั่งเศสเนี่ยผ่านไปนะครับแล้วก็ในตัวของตลาดหุ้นของเขาเองก็มีแนวโน้มนะครับที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับต่อเนื่องหลังจากนี้ครับผม
อืมค่ะปัจจัยวันนี้นะคะควรจะตามอะไรกันบ้างคะ
ครับก็เน้นไปที่ในเรื่องของการประกาศผลการดำเนินงานนะครับของบริษัทจดทะเบียนนะครับในแง่ของตัวหุ้นนะครับที่เรียกว่ามีการประกาศผลการดำเนินงานออกมาดีกว่าที่คาดนะครับราคาหุ้นเนี่ยน่าจะมีการตอบรับในเชิงบวกนะครับอย่างวันนี้นะครับจะเป็นตัวของIVL นะครับที่กำไรนะครับไตรมาสที่1เนี่ยประกาศออกมานะครับดีกว่าที่ตลาดเนี่ยคาดการเอาไว้นะครับประมาณ 12% นะครับซึ่งในแง่ของตัว valuation นะครับที่ทาง CIMB ให้ไว้นะครับยังค่อนข้างถูกนะครับเมื่อเทียบกับราคา ในตลาดตอนนี้ครับผม
อืมมีหุ้นแนะนำสำหรับวันนี้ไหมคะ
ครับก็เป็นตัวของ IVL ตัวนี้เลยนะครับที่ใช่ครับที่ราคาเป้าหมายนะครับเราให้ไว้ที่54
IVL นะคะ
บาทนะครับซึ่งในราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 36.25 นะครับก็มีอัพไซด์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับถ้าคนที่มีอยู่แล้วนะครับการอ่อนตัวลงมานะครับบริเวณ35 บาทนะครับจะเป็นจังหวะของการซื้อเพิ่มนะครับแล้วก็แนวต้านที่เรียกว่ากำลังลุ้นทดสอบในรอบนี้เนี่ยก็คือบริเวณ37ถ้าทะลุผ่านขึ้นไปได้มีโอกาสนะครับที่จะวิ่งขึ้นไปทดสอบใกล้ๆ40 บาทสำหรับตัวของ IVL ครับผม
ผลกำไรที่ประกาศออกมาก็น่าพอใจด้วยนะคะ 4,426 ล้านก็เพิ่มขึ้น
ใช่ครับ
7.8% จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว มีคำถามฝากเอาไว้ค่ะคุณธีรศักดิ์คือถามว่าตัว
ครับ
Beauty กับตัว Karmart เนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยทั้งคู่ ถ้าเปรียบเทียบแล้ว ตัวไหนน่าลงทุนกว่ากัน
ถ้าดูจากในแง่ของตัว sentiment นะครับแล้วก็ในตัวของทิศทางราคานะครับในตัวของ beauty นะครับยังมีความน่าสนใจนะครับแต่ว่าแนะนำเพียงแค่ในแง่ของการ trading เก็งกำไรนะครับเพราะว่าราคานะครับของตัว beauty เนี่ยในตอนนี้นะครับเริ่มเรียกว่ามีการฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นไปแถวๆบริเวณ10
ค่ะ
บาทนะครับแต่แนวต้านนะครับใกล้ๆบริเวณ 10.40 เนี่ยอาจจะมีแรงเรียกว่าขายทำกำไรในช่วงสั้นออกมานะครับเพราะว่าราคาเนี่ยลงไปเรียกว่าเข้าใกล้บริเวณ9 บาทแล้วมีการดีดกลับนะครับส่วนตัวของคามาร์นะครับ ในแง่ของการฟื้นตัวนะครับในรอบนี้นะครับก็กำลังทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย200วันอยู่นะครับซึ่ง ในแง่ของการทะลุนะครับเส้นค่าเฉลี่ย200วันที่ 9.10 ในรอบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณ 9.70 นะครับก็ยังพอมีแกลบอยู่เพียงแต่ว่าขอเป็นแค่การ trading ในช่วงสั้นๆพอ ถ้าเทียบกันนะครับในช่วงสั้นตัวไหนดีกว่ากันนะครับค่าหมากนะครับดูน่าสนใจกว่าบิวตี้ครับผม
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากเลยคุณธีรศักดิ์พรุ่งนี้
ครับผม
สัปดาห์หน้าคุยกันต่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณธีรศักดิ์ธนวรากุลนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานด้านตลาดทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ตอนนี้ Set Index ก็อยู่ที่ 68.28 นะคะก็บวกขึ้นไป 0.26 จุดมูลค่าการซื้อขาย 4,864 ล้านบาทค่ะเถ้าแก่น้อยเนี่ยอันดับที่ 1 เลยค่ะ 21บาท80 ลงไปบาท80 ปูนใหญ่ 520 ลงไป 4 บาท CPO 62บาท50นะคะก็บวกไป 50 สตางค์ IRPC ค่ะ5บาทกับ55 สตางค์ลงไป 5 สตางค์ TPI PP นะคะ6บาท80ลงไป 5 สตางค์ AOT 41บาท75ขึ้นมา 25 สตางค์ สเต็ก 25บาท75บวกไป 50 สตางค์นอกนั้นปรับลงไม่ว่าจะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์157บาทลงไป 50 สตางค์บ้านปูค่ะ19บาท10ลงไป 10 สตางค์ปิดท้ายด้วย TU 22บาทลงไป 60 สตางค์เดี๋ยวช่วงนี้พาคุณฟังมาที่หัวใจเศรษฐีกันค่ะ
หัวใจเศรษฐี
หัวใจเศรษฐีช่วงนี้จะมาหาความรู้กันต่อในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะทันทีที่รัฐบาลนั้นกดปุ่มโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC ใน 3 จังหวัดชลบุรีระยองแล้วก็ฉะเชิงเทราเนี่ยก็เกิดความเคลื่อนไหวมากมายโดยเฉพาะในมุมของอสังหาริมทรัพย์วันนี้เรียนเชิญคุณวสันต์คงจันทร์กรรมการผู้จัดการบริษัท Modern Property Consultant มาพูดคุยกับเราในเรื่องนี้สวัสดีค่ะคุณวสันต์ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสลินนาครับ
คราวที่แล้วคลาดกันนะที่ฉันป่วยเลยไม่ได้คุยกันเลยวันนี้ถือโอกาสเชิญมาอีกทีค่ะอยากจะให้มาฉายมุมมองในเรื่องของความเคลื่อนไหวอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะที่เกี่ยวเนื่องกับ
อ๋อครับครับ ครับ
EEC สักหน่อยเห็นว่าคุณวสันต์เองก็เพิ่งจะได้เข้าร่วมประชุมในเรื่องนี้มาด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็เป็นสัมมนาอสังหาริมทรัพย์ภาคตะวันออกครับ
ค่ะ
ที่พัทยาของศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ครับแล้วก็มีการท่านผู้ว่าท่านก็มาพูดถึงEEC
ค่ะ
หรือว่าระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกของรัฐบาลเนี่ยครับ
ค่ะอ๋อแล้วคุยกันว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็อย่างนี้ครับเนื่องจากว่า Eastern Seaboard เราเนี่ยครับก็มีการพัฒนามา 20-30 ปีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยรัฐบาลก็ออก EEC Eastern Economic Corridor เนี่ยระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกเนี่ยเพื่อปรับแผนการพัฒนาในเชิงอุตสาหกรรมในเชิงโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญที่จะลงเช่นรถไฟความเร็วสูงรถไฟทางคู่
อืม ค่ะ
การขยายสนามบินอู่ตะเภา นะครับเพื่อส่งเสริมการลงทุนทั้งภาคอุตสาหกรรม
ค่ะ
ทั้งในเชิงภาคการท่องเที่ยว นะครับ
ค่ะ
เห็นว่าใน EEC เนี่ยครับ สัดส่วนเศรษฐกิจเนี่ย ที่ปีนี้เราคาดการณ์ว่าจะขยายตัวสักประมาณ 3% โดยประมาณเนี่ยนะครับ 1% ในนั้นเนี่ยเป็นของภาคตะวันออกเลย นะครับ
อืม
มีความสำคัญระดับนั้น
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อย่างจังหวัดชลบุรีจังหวัดเดียวเนี่ยครับก็มีเขาเรียกว่าเศรษฐกิจจังหวัดเนี่ย เกือบล้านล้านนะครับประมาณ 800,000 900,000 ล้านนะครับ
อืม
จังหวัดเดียวนี้นะครับซึ่ง EEC เนี่ยก็ครอบคลุมฉะเชิงเทราครอบคลุมชลบุรีครอบคลุมระยองครับ3จังหวัดครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือฝั่งอสังหาริมทรัพย์เองเนี่ยก็มีการปรับตัวกันเยอะคือทั้งทุนไทยทุนต่างประเทศเลยใช่ไหมคะ
ครับปกติแล้วทางอสังหาในต่างจังหวัดโดยเฉพาะโซนภาคตะวันออกเนี่ยครับช่วงที่ผ่านมาก็ค่อนข้างที่เขาเรียกว่า oversupply
อื
นะครับเขาก็ขายกันค่อนข้างยากหน่อย
ใช่โดยเฉพาะพัทยานะดิฉันเห็นอยู่โอ้โหคอนโดแบบมีแต่คอนโดแต่ไม่มีคนอยู่เต็มเลยอ่ะ
ทีนี้ก็อาศัย โดยเฉพาะพัทยา ใช่ครับ ครับ ทีนี้ EEC เนี่ยครับก็จะเป็นความหวังของผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในภาคตะวันออก
ค่ะ
หวังว่าจะช่วยกระตุ้นให้อสังหาริมทรัพย์ ฟื้นตัวได้รวดเร็วขึ้น นะครับซึ่งจริงๆแล้วอสังหาริมทรัพย์ในช่วงปีนี้ที่ภาคตะวันออกเนี่ยทั้งชลบุรีทั้งระยองทั้งที่ฉะเชิงเทราเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วมันก็มีอย่างมีที่ฉะเชิงเทราเนี่ยที่จะเป็นเมืองเชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลโดยมีรถไฟความเร็วสูง
ครับ ครับ
เป็นตัวเชื่อมเนี่ยมันจะทำให้การพัฒนาเมืองเนี่ยดูน่าจะตื่นตาตื่นใจมากขึ้นไหมคะ
ครับ ใช่ครับคือเมกะโปรเจกต์สำคัญใน EEC เนี่ยครับหนึ่งก็คือรถไฟความเร็วสูงนะครับสองก็คือรถไฟทางคู่
ค่ะ
รถไฟความเร็วสูงก็วิ่งไปจากเนี่ยครับจากบางซื่อผ่านสุวรรณภูมิผ่านฉะเชิงเทราชลบุรีไปจนถึงจากพัทยาระยองเนี่ยครับ มีที่ศรีราชาด้วย
ค่ะ
นะครับ อีกโปรเจกต์หนึ่งที่สำคัญมากก็คือการขยายสนามบินอู่ตะเภาเป็นสนามบินนานาชาติแห่งที่3ครับแล้วก็เชื่อมต่อ3สนามบินคือเชื่อมดอนเมืองเชื่อมสุวรรณภูมิแล้วก็เชื่อมอู่ตะเภา
กะเพรา ค่ะ ค่ะ
อู่ตะเภาทุกวันนี้รับคนได้ประมาณ5ล้านคนต่อปี แต่ว่า
อืม
กำลังจะขยายเนี่ยมีแผนว่าจะขยายเพื่อรับคนได้15ล้านนะครับอย่างทุกวันนี้อย่างภูเก็ตเองเนี่ยก็รับคนได้ประมาณ12ล้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างที่เชียงใหม่ก็รับคนได้ประมาณ 8-9 ล้าน ทั้งภูเก็ตซึ่งขยายสนามบินเสร็จเนี่ยครับก็จะรับคนได้ประมาณ18ล้านเพราะฉะนั้นพัทยา15ล้านก็พอๆกับภูเก็ตนะครับ
อืม อืมค่ะ
เพราะฉะนั้น พวก charter flight ต่างๆที่มาจากต่างประเทศเนี่ยครับ ต่อไปก็จะบินไปลงที่อู่ตะเภากันเยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้ามีความเจริญที่เดินทางเข้ามาถึงเนี่ยสิ่งที่ต้องจริงๆควรจะต้องมาก่อนด้วยคือการวางผังเมืองถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เออ
ทีนี้ประเด็นคืออย่างนี้ครับเรื่องสำคัญก็คือสำหรับผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์หรือคนมีที่ดินอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยครับเรื่องสำคัญก็คือว่า มี EEC แล้วเนี่ยจะมีการร่างผังเมืองใหม่
อืม
ทั้งหมดเลย
ค่ะ
โดยเลิกผังเมืองเก่าแต่ตอนนี้ของเก่ายังไม่เลิกนะครับยังอยู่ที่ใช้อยู่ก็ยังใช้อยู่อย่างจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองเนี่ยครับก็เพิ่งประกาศผังเมืองจังหวัดไป
ค่ะ
คือเดิมเรามีผังเมืองเป็นชุมชนเช่นแถวพัทยาแถวตัวเมืองชลบุรีแถวศรีราชาเป็นผังไปครับ ล่าสุดนี่เรามีผังคุมทั้งจังหวัดแต่ว่าทั้งหมดเนี่ย ทั้งเป็นชุมชนเขาเรียกผังเมืองชุมชนผังเมืองจังหวัดเนี่ยต่อไปจะถูกเลิกหมดเลยในภาคตะวันออก
อืม
และประกาศใช้เป็นผังเมือง EEC แทน ทีนี้ความสำคัญก็คือว่าผังที่จะประกาศใหม่เนี่ยเราก็ต้องดูว่าที่ดินเราที่อยู่ใน
อ๋อ
แต่ละจังหวัดพวกนี้ จะมีการประกาศเป็นผังเมืองสีอะไร
ค่ะ
นะครับซึ่งผังเมืองในบ้านเราก็มีสีเขียวทำได้แต่เกษตรมีสีม่วงทำอุตสาหกรรมได้มีสีเหลืองสีส้มสีแดงทำที่อยู่อาศัยทำเชิงพาณิชย์ อย่างแถวมาบตาพุดเนี่ย ที่สีม่วงเนี่ยแพงกว่าที่สีเหลืองนะครับเพราะว่ามาบตาพุดเป็นโซนอุตสาหกรรม
อืม
ที่สีม่วงนี่แพงมากครับ
ค่ะ
ครับ
คือมันก็แล้วแต่พื้นที่อะเนาะว่าที่นั่นเน้นอะไรใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เอ๊ะแล้วทีนี้ตัวผังเมืองใหม่ที่เป็นผังเมือง EEC เนี่ยจะเสร็จเมื่อไหร่อะคะ
เท่าที่ผมสอบถามที่กรมโยธาซึ่งไปพูดด้วยนี่นะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นการเริ่มต้น ตั้งสำนักงาน EEC อยู่ ตัวผังเมืองนี่เลยยังไม่ได้ เริ่มดำเนินการครับแต่ว่า ยังไม่ได้เริ่มก็จริงแต่ว่าเข้าใจว่าคงจะรีบทำ
อืม
รีบดำเนินการค่อนข้างรวดเร็วมากเพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการหลักที่รัฐบาลพยายามส่งเสริมให้เกิดขึ้นนะครับเพราะนั้น อีกสักประมาณ6 เดือนหรือไม่เกินปีน่าจะมีร่างให้เราดูกันนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับ
คุณวสันต์คิดว่ามันจะเปลี่ยนจากของเดิมเยอะไหมคะ
เชื่อว่าน่าจะเพราะว่าเท่าที่ฟังข้อมูลเนี่ยครับเขาก็จะมีกำหนด พื้นที่อุตสาหกรรมเยอะขึ้นพื้นที่ ที่อยู่อาศัยเยอะขึ้นเพราะคนมันเยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ
พื้นที่สีเขียวก็อาจจะลงแต่ว่าจริงๆแล้วใน3จังหวัดเนี่ยเดิมทีเนี่ยก็พื้นที่พวกนี้มันน้อยอยู่แล้วนะครับก็คือที่เราบอกน้อยคือที่อยู่อาศัยน้อยพื้นที่อุตสาหกรรมมันน้อยมาก
อืม ค่ะ
นะครับอย่างเท่าที่ทราบก็คือว่า พื้นที่อุตสาหกรรมทุกวันนี้เรามีนิคมอุตสาหกรรมอยู่ที่นั่นประมาณ28แห่งเนี่ยมีพื้นที่ประมาณ100,000 ไร่ แล้วก็EEC เนี่ยคาดว่าจะมีพื้นที่อุตสาหกรรมเพิ่มอีกประมาณสักแสนประมาณสัก 70,000 ไร่ประมาณอย่างนั้นครับ
อืม
ก็เป็นจากแสนก็เป็น170,000 ไร่ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะทีนี้เขา
เพราะนั้น
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ก็จะมีการขยายพื้นที่อุตสาหกรรมไปส่วนหนึ่งขยายพื้นที่เขตที่อยู่อาศัยไปส่วนหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาพื้นที่ที่อยู่อาศัยพื้นที่เขตอุตสาหกรรมก็ไม่ได้เยอะครับ
อืม
ครับ
คือมันก็จำเป็นจะต้องทราบนะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปลงทุนอะไรกันถูกที่ถูกทางได้ยังไงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะต้องเร่งเสร็จเร็วทีนี้ในวงสนทนาเนี่ยเขาเป็นห่วงปัญหาอะไรกันในที่จะเกิดขึ้นบ้างคะ
ใช่ครับ ในเชิงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขายินดีที่จะมีโครงการนี้เพราะว่ามันจะช่วยกระตุ้น ให้อสังหาริมทรัพย์ดีขึ้นรถไฟความเร็วสูงเนี่ยไปเนี่ยก็จะช่วยกระตุ้นได้เยอะ
ค่ะ
นะครับช่วยการเดินทางเพราะทุกวันนี้เราเดินทางไปพัทยานี่นานมากหรือไประยองเนี่ยนานมากนะครับถ้าเราขึ้นรถไฟความเร็วสูงสัก45 นาทีเนี่ยโอ้โหชีวิตคง happy มากเลย
ขับรถไปก็ชั่วโมงไปพัทยาเท่าไหร่ละชั่วโมงกว่าเนาะ
ขับรถปกตินี่สัก2 ชั่วโมงอ่ะแต่ถ้าไปหน้าเทศกาลวันหยุดเนี่ย
ค่ะ โอ้โหคุณประสานเอ้ยอย่าพูดเลย
3-4 ชั่วโมงครึ่งวันนะครับ
<laughs> คือดิฉันว่าขับรถนี่ไม่เท่าไหร่มันไปติดตรงด่านต่างๆนั่นแหละเนาะ
ครับ ครับนั่นก็คือเรื่องแต่เรื่องสำคัญก็คือสนามบินนะครับคือเมื่อกี้ผมพูดถึงสนามบินอุตภเปาที่ต่อไปคนจะบินไปลงที่อุตภเปากันประมาณ15
อืม
ล้านคนนะครับ
อืม
เรื่องสำคัญอีกเรื่องก็คือที่สุวรรณภูมิเองเนี่ยก็ขยายนะครับทุกวันนี้ 45 ล้านคนนี่กำลังขยายเป็น
ค่ะ มันแน่นเชียวอืม
60 ล้านคน
ค่ะ
ขยายเฟส2เนี่ยรับได้60 ล้านคนแล้วจะมีเฟส3เฟส4รับสูงสุดได้90 ล้านคนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่สุวรรณภูมิขยายอุตภเปาขยายก็ทำให้การท่องเที่ยวขยายตัวเยอะขึ้นแล้วก็การเดินทางก็คือลงสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยครับก็ขึ้นรถไฟความเร็วสูงวิ่งไปที่พัทยาได้เลยไประยองได้เลย
อืม
นะครับโดยไม่ต้องเสียเวลามากในการเดินทางครับ
ค่ะ อืมแล้วค่ะ
หรือว่าบินตรงไปลงที่อุตภเปาก็ถึงเลย
อ่าค่ะ
ครับ
เหลือเวลาอีกครึ่งนาทีนี่อยากจะสรุปเรื่องนี้ให้ฟังยังไงกันบ้างคะ
สรุปอย่างนี้ครับ EEC เนี่ยน่าจะช่วยกระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ซึ่งค่อนข้างซบเซาในช่วง 2-3 ปีที่มาในโซนภาคตะวันออกอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองต้องจับตาเรื่องของผังเมืองนิดนึงครับว่าผังเมืองที่ออกใหม่เนี่ยมันมีตรงไหนที่
ค่ะ
เป็นพื้นที่สีเหลืองพื้นที่สีเขียวพื้นที่สีม่วงนะครับซึ่งจะผลต่อที่ดินที่เรามี
ค่ะ
นะครับใครมีที่ดินต้องจับตาดู
เอาละค่ะ
นะครับอันที่สามในเรื่องตลาดอสังหาริมทรัพย์น่าจะเป็นช่วยกระตุ้นทำให้มันขยายตัวได้รวดเร็วกว่าปกติครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณวสันต์โอกาสหน้าคุยกันต่อนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ได้ครับสวัสดีครับ
คุณวสันต์คงจันทร์กรรมการผู้จัดการบริษัท Modern Property Consultant ค่ะตอนนี้นะคะทางปภ.เองก็ทำงานกันหนักหน่วงทีเดียวสาธารณภัยนั้นมีแนวโน้มรุนแรงและซับซ้อนมากขึ้นปภ.ก็ได้สานพลังประชารัฐขับเคลื่อนการบริหารจัดการภัยเชิงรุกภายใต้แนวคิดปภ. 4.0 ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางในการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติแล้วก็น้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงเป็นฐานรากในการพัฒนาด้านการจัดการภัยต่างๆให้มีความเข้มแข็งด้วยการส่งเสริมให้ชุมชนและเครือข่ายมีขีดความสามารถในการรับมือภัยพิบัติในเบื้องต้นแล้วก็มุ่งที่จะยกระดับความร่วมมือในการจัดการสาธารณภัยระหว่างประเทศสู่มาตรฐานสากลให้ความสำคัญกับการคิดค้นนวัตกรรมแล้วก็สนับสนุนงานวิจัยที่ส่งเสริมให้ประเทศไทยนั้นมีกลไกการจัดการสาธารณภัยที่เป็นระบบคู่ไปกับการพัฒนาคลังข้อมูลสาธารณภัยแห่งชาติให้มีเอกภาพวางระบบแจ้งเตือนภัยล่วงหน้าที่แม่นยำด้วยค่ะแล้วก็ให้เข้าถึงประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยได้รวดเร็วจะนำเทคโนโลยีทันสมัยมาใช้เป็นเครื่องมือในการสั่งการแล้วก็แก้ปัญหาสาธารณภัยตลอดจนเสริมสร้างพัฒนาบุคลากรให้พร้อมรับมือและจัดการภัยในเชิงกลยุทธ์ที่ครอบคลุมทุกมิติเพื่อให้ประเทศไทยรู้รับปรับตัวและฟื้นกลับจากภัยพิบัติอย่างรวดเร็วสอดรับนโยบาย Thailand 4.0 ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภ.จัดการภัยพิบัติอย่างยั่งยืนมุ่งสู่ปภ. 4.0 ร่วมสร้างประเทศไทยปลอดภัยหมดเวลาในช่วงนี้นะคะพรุ่งนี้พบกันสวัสดีค่ะ